คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีบางสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามาตลอด แต่เราอาจไม่เคยคิดว่ามันมีค่ามากกว่าที่เห็น เงินบาทที่เราพกอยู่ในกระเป๋าสตางค์ทุกวัน ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระดาษสำหรับซื้อขายของใช้ประจำวัน แต่กลับถูกต่างชาติหลายประเทศ มองว่าเป็นเสมือนทองคำเงียบที่สะสมไว้ยามโลกสั่นคลอน ปัญหาคือ คนไทยจำนวนไม่น้อย กลับไม่เคยรู้เลยว่า เงินบาทนั้นได้รับความเชื่อมั่นในระดับโลกอย่างไร หลายครั้งเรามักได้ยินแต่เสียงบ่นว่าค่าเงินบาทแข็งไปบ้าง อ่อนเกินไปบ้าง แต่เบื้องหลังการแกว่งตัวนั้น กลับมีเรื่องราวลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ นักลงทุนต่างชาติ ผู้จัดการกองทุน ไปจนถึงธนาคารกลางในภูมิภาค ต่างจับตามองเงินบาทในฐานะทรัพย์สินที่มีเสถียรภาพมากกว่าที่คนไทยเองจะจินตนาการได้ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในยามที่โลกกำลังวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ความขัดแย้ง หรือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ เงินบาทกลับไม่ได้แกว่งแรงเหมือนเงินของประเทศเพื่อนบ้าน ทำไมค่าเงินของลาว กัมพูชา หรือเมียนมาถึงผันผวนหนัก แต่เงินบาทยังคงยืนได้เหมือนหินที่ปักอยู่กลางลมพายุ ความขัดแย้งที่น่าสนใจก็คือ ภายในประเทศเรามักตั้งคำถามถึงเสถียรภาพของเศรษฐกิจไทยว่ามันเปราะบางหรือไม่ แต่ขณะเดียวกัน นักลงทุนต่างชาติกลับเห็นในสิ่งที่ต่างออกไป พวกเขาเห็นประเทศไทยเป็นเหมือนเขื่อนใหญ่ที่เก็บกักทุนสำรองระหว่างประเทศจำนวนมหาศาล มีการบริหารจัดการทางการเงินที่เข้มงวด และมีความต่อเนื่องของนโยบายมากกว่าหลายประเทศในภูมิภาค แล้วความจริงคืออะไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศมากกว่าหลายประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่กว่าเสียอีก ตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เงินบาทไม่ล้มง่าย แม้ในยามโลกเจอแรงกดดันจากดอลลาร์ หรือเกิดภาวะเงินเฟ้อในหลายภูมิภาค นักลงทุนต่างชาติกลับเลือกที่จะโยกเงินบางส่วนมาเก็บไว้ในเงินบาท เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันคือที่พักเงินที่ปลอดภัยกว่าที่คิด แต่ความพลิกผันก็มักเกิดขึ้นเสมอ หากคุณมองเงินบาทเพียงแค่ค่าแลกเปลี่ยนที่ขึ้นลงรายวัน คุณจะไม่เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แต่ถ้าคุณมองให้ลึกเหมือนต่างชาติ คุณจะเห็นว่านี่คือเกมที่ใช้เงินเป็นอาวุธ และประเทศไทยเงียบๆกำลังถือโล่ที่แข็งแรงกว่าที่ใครจะยอมรับ แล้วคุณผู้ฟังคิดอย่างไร ถ้าวันหนึ่งเงินบาทถูกยกให้เป็นสกุลเงินกลางของอาเซียนจริงๆ ภาพที่คนไทยคุ้นเคยว่าเราเป็นเพียงประเทศเล็กๆ อาจจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเงินที่เราใช้ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย มันอาจกลายเป็นทรัพย์สินที่มหาอำนาจต่างชาติยอมจ่ายราคาสูงเพื่อเก็บไว้ เรื่องราวของเงินบาทที่ถูกมองเป็นทองคำเงียบเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับ ตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า เศรษฐกิจไทยที่ดูธรรมดาธรรมดากลับซ่อนพลังเงียบอะไรไว้ทำไมต่างชาติถึงมั่นใจในโครงสร้างนี้มากกว่าที่เราคิด คุณผู้ฟังเตรียมใจไว้ให้ดีครับ เพราะความจริงบางอย่างอาจทำให้คุณมองประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยที่เราคุ้นเคยกันทุกวัน มีบางสิ่งที่ต่างชาติให้ความสำคัญมากกว่าที่เรามองเห็น หลายคนอาจจะคิดว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับมหาอำนาจ แต่สิ่งที่แอบซ่อนอยู่ในโครงสร้างเศรษฐกิจไทย กลับทำให้เงินบาทดูมั่นคงในสายตาต่างชาติ เหมือนพลังเงียบที่พร้อมจะค้ำจุนไม่ให้ประเทศสั่นคลอนง่าย ๆ ปัญหาที่เรามักได้ยินคือ เศรษฐกิจไทยเติบโตช้า รายได้ประชาชนไม่ทันกับค่าครองชีพ หลายครอบครัวต้องดิ้นรน บางธุรกิจถูกกระทบหนักจากการเปลี่ยนแปลงของโลก แต่ในอีกมุมหนึ่ง นักลงทุนต่างชาติกลับมองเห็นความต่อเนื่องที่คนในประเทศอาจละเลยไป ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ภายในประเทศเรามักจะบอกว่าเศรษฐกิจไทยเปราะบาง พึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไป แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ต่างชาติมองว่าการที่ไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวมหาศาลทุกปี คือเส้นเลือดใหญ่ที่เติมสภาพคล่องเข้าสู่ประเทศอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้โลกสั่นคลอนแค่ไหน คนก็ยังเดินทางมาพักผ่อนที่ไทย อาหารไทยก็ยังขายได้ สินค้าเกษตรก็ยังส่งออกไปทั่วโลก สิ่งเหล่านี้คือแหล่งรายได้ที่ต่อเนื่อง ไม่ต่างอะไรจากดอกเบี้ยประจำที่ไม่มีวันหยุด ความจริงที่เปิดเผยก็คือ โครงสร้างเศรษฐกิจไทยวางตัวเหมือนรากไม้ที่แผ่กว้างลงดิน ไม่ได้สูงใหญ่เหมือนต้นไม้ที่เด่นตระหง่าน แต่กลับยึดเกาะได้แน่นหนา ยามเกิดวิกฤตโลก เงินบาทจึงไม่ถูกซัดกระแทกเหมือนค่าเงินของหลายประเทศรอบข้าง แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดแข็งที่สำคัญอีกอย่างคืออาหารและเกษตรกรรมของไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าว น้ำตาล ยางพารา หรือผลไม้ ขึ้นชื่อไปทั่วโลก ความต้องการเหล่านี้ไม่เคยหยุด นักลงทุนต่างชาติจึงเชื่อมั่นว่า ประเทศไทยมีสินค้าจำเป็นที่สามารถแลกเป็นเงินตราได้ตลอดเวลา ต่อให้ค่าเงินเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจโลกผันผวน แต่คนก็ยังต้องกิน ต้องใช้ และไทยคือผู้จัดหาที่มั่นคง แต่เรื่องนี้ก็มีความพลิกผันครับ เมื่อเศรษฐกิจไทยพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวมากเกินไป มันก็เสี่ยงเช่นกัน ถ้าภัยธรรมชาติรุนแรง หรือความขัดแย้งทางการเมืองยืดเยื้อ ประเทศก็อาจถูกกระทบหนัก ต่างชาติจึงไม่ได้มองเงินบาทเป็นเหมือนเพชรที่แข็งแกร่งไร้รอยขีดข่วน แต่พวกเขามองว่ามันคือทองคำเงียบที่ยังคงมีค่า แม้อาจมีรอยร้าวบ้างในบางเวลา คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าไทยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ๆ เพิ่มเข้าไป เช่น เทคโนโลยีดิจิทัล พลังงานสะอาด หรือศูนย์กลางการเงินในภูมิภาค พลังเงียบที่มีอยู่แล้ว อาจกลายเป็นพลังเสียงดังที่ทำให้เงินบาทก้าวขึ้นไปอีกขั้น แล้วคุณล่ะครับ มองเศรษฐกิจไทยเหมือนกับนักลงทุนต่างชาติ หรือยังคงเห็นแต่ภาพเศรษฐกิจที่ชะงักงันอยู่กับที่ ความจริงคือ เศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่ปัญหาที่เราบ่นกันทุกวัน แต่มันคือฐานที่ต่างชาติมองว่ามั่นคงพอ ให้พวกเขาเก็บเงินบาทไว้เป็นเหมือนทรัพย์สินปลอดภัย เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะในตอนถัดไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูบทบาทของธนาคารกลางไทย ผู้พิทักษ์ค่าเงินบาทที่ทำให้ต่างชาติยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่า เงินบาทคือทองคำเงียบของภูมิภาค อย่าพลาดเด็ดขาดครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังความนิ่งของค่าเงินบาท ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย หรือเพราะเศรษฐกิจไทยแข็งแรงเพียงอย่างเดียว แต่มีผู้พิทักษ์ที่ทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังเสมอ และนั่นก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้ที่คอยดูแลให้ค่าเงินไม่แกว่ง จนสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวม ปัญหาที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ ในโลกนี้ค่าเงินแต่ละสกุลไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างอิสระเหมือนใบไม้ปลิวตามลม แต่ถูกกำหนดและคุมเข้มโดยนโยบายการเงินของธนาคารกลาง หากขาดผู้ควบคุมที่เข้มแข็ง ค่าเงินจะอ่อนหรือแข็ง จนทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะวิกฤตได้อย่างง่ายดาย คุณผู้ฟังเคยเห็นหรือไม่ครับว่า บางประเทศค่าเงินอ่อนลงรวดเร็ว จนทำให้ประชาชนซื้อของจำเป็นแทบไม่ได้ เช่น เงินเฟ้อพุ่งรุนแรง จนเงินที่ถืออยู่ในกระเป๋ากลายเป็นเพียงกระดาษไร้ค่า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อธนาคารกลางไม่สามารถควบคุมเสถียรภาพได้ และความน่ากลัวก็คือ เมื่อประชาชนหมดศรัทธา ค่าเงินจะพังลงเร็วกว่าที่ใครคิด ความขัดแย้งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ภายในประเทศเรามักตำหนิธนาคารกลางว่าไม่ช่วยให้เศรษฐกิจโตเร็ว ไม่กระตุ้นมากพอ แต่ในมุมของต่างชาติ สิ่งที่ธนาคารกลางไทยทำคือการพิทักษ์ค่าเงินให้มั่นคง ไม่ให้เกิดความผันผวนรุนแรง พวกเขามองว่าเสถียรภาพสำคัญกว่าการโตเร็วชั่วคราว และนี่คือเหตุผลที่เงินบาทได้รับการยอมรับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศมากพอที่จะปกป้องค่าเงินบาทไม่ให้ล้มง่ายๆ ทุนสำรองนี้ก็คือทองคำ เงินตราต่างประเทศ และสินทรัพย์ปลอดภัยที่ธนาคารกลางสะสมไว้ ยามเกิดวิกฤตโลก เงินสำรองเหล่านี้คือกรอบป้องกัน ไม่ให้ค่าเงินอ่อนจนสร้างหายนะ นักลงทุนต่างชาติจึงเชื่อมั่นว่า ธนาคารกลางไทยจะไม่ปล่อยให้เงินบาทล่มสลายเหมือนประเทศอื่นๆ ความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้คือ ในยามที่ดอลลาร์ผันผวนหนัก ค่าเงินบาทกลับไม่เคลื่อนไหวสุดโต่งแบบค่าเงินเพื่อนบ้าน นั่นเพราะธนาคารกลางไทยคอยใช้กลยุทธ์ต่างๆ ทั้งการซื้อขายเงินตรา และการดูแลสภาพคล่อง เพื่อให้ตลาดไม่ตกใจ นี่คือพลังเงียบที่ต่างชาติให้ความเคารพ แต่เรื่องนี้ก็มีพลิกผันครับ ธนาคารกลางแม้จะเข้มแข็ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะควบคุมได้ทุกอย่าง หากการเมืองในประเทศสั่นคลอน หรือหนี้สาธารณะพุ่งสูงจนเกินควบคุม ต่อให้ผู้พิทักษ์เข้มแข็งแค่ไหน ก็อาจไม่สามารถปกป้องค่าเงินจากแรงกดดันได้ทั้งหมด ความจริงนี้คือสิ่งที่ต่างชาติรู้ดี และเขาจะเฝ้ามองทุกการตัดสินใจอย่างใกล้ชิด คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าวันหนึ่ง โลกเผชิญวิกฤตดอลลาร์แตกหัก หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ค่าเงินอาจไหวทันที แต่เงินบาทที่มีผู้พิทักษ์เงียบอยู่เบื้องหลัง อาจยืนหยัดได้แข็งแรงกว่า และนี่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บาทถูกยกขึ้นเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคโดยไม่ตั้งใจ แล้วคุณล่ะครับ เคยคิดหรือยังว่าทุกครั้งที่ใช้เงินบาทจ่ายค่าของเล็กๆ น้อยๆ จริงๆ แล้วคุณกำลังใช้เงินที่มีธนาคารกลางคอยรักษามูลค่าไว้ทุกวินาที และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ต่างชาติถึงให้เครดิตเงินบาทเหมือนทองคำที่ไม่ถูกขัดเกลาแต่ยังคงค่าเอาไว้ได้อย่างน่าประหลาด เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่าทำไมเงินบาทถึงถูกใช้เป็นเงินกลางเงียบๆในภูมิภาคอาเซียน และอะไรคือบทบาทของภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทำให้บาทยืนอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจ คุณผู้ฟังเตรียมใจไว้ได้เลยครับ ความจริงที่กำลังจะเผย อาจทำให้คุณมองค่าเงินในกระเป๋าต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตำแหน่งของประเทศไทยบนแผนที่โลกไม่ได้เป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วคือหัวใจสำคัญที่ต่างชาติมองเห็น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมค่าเงินบาทถึงถูกยกให้เป็นเหมือนเงินกลางเงียบๆของภูมิภาค โดยต้องประกาศออกมาดังๆ ปัญหาที่ชัดเจนคือ อาเซียนเต็มไปด้วยค่าเงินที่ผันผวน ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งเผชิญแรงกดดันจากเศรษฐกิจโลก ค่าเงินอ่อนลงจนประชาชนเดือดร้อน นักลงทุนไม่มั่นใจ เมื่อคุณต้องทำธุรกิจในภูมิภาคนี้ คำถามสำคัญก็คือ จะเลือกใช้เงินสกุลใดในการชำระค่าสินค้าและบริการ ความขัดแย้งอยู่ตรงนี้ครับ หากใช้ดอลลาร์ในการซื้อขาย ก็ต้องเจอกับความเสี่ยงจากการผันผวนของค่าเงินสหรัฐ หากใช้สกุลท้องถิ่นก็ไม่มั่นคงพอ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายบริษัทข้ามชาติกลับเลือกใช้เงินบาทเป็นตัวกลาง เพราะมันมีเสถียรภาพมากกว่า และได้รับการยอมรับในระดับหนึ่ง โดยต้องมีการประกาศเป็นทางการ ความจริงที่เปิดเผยก็คือ ไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมจีนกับอินเดีย เชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทย เชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับโลกตะวันตกทำให้การค้าผ่านไทยต้องใช้เงินบาทเป็นสะพาน ธุรกิจที่เข้ามาตั้งโรงงานในไทย จึงมองว่าค่าเงินที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเงินบาท แต่เรื่องนี้ยังมีพลิกผันครับ การเป็นศูนย์กลางไม่ใช่แค่เรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง มันยังเกี่ยวพันกับความเชื่อมั่นทางการเมืองและกฎหมายด้วย ถ้าไทยเผชิญความวุ่นวายในบ้านมากเกินไป นักลงทุนก็พร้อมจะหันไปใช้เงินสกุลอื่น ดังนั้นแม้เงินบาทจะได้เปรียบในด้านเสถียรภาพ แต่ความมั่นคงทางการเมืองก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่คอยกดทับไม่ให้บาทก้าวขึ้นมาเต็มตัว คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งค่าเงินของประเทศรอบข้างผันผวนหนัก นักลงทุนต้องหาที่พักเงิน พวกเขาจะเลือกใช้สกุลใด แน่นอนว่าหลายคนหันมาที่เงินบาทโดยอัตโนมัติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในหลายสัญญาการค้าระหว่างประเทศ เงินบาทถูกใช้จริง แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นเงินกลางของอาเซียน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักเศรษฐศาสตร์บางคนถึงกับบอกว่า เงินบาทอาจกำลังกลายเป็นเสมือนทองคำของภูมิภาค ไม่ใช่เพราะไทยร่ำรวยมหาศาล แต่เพราะไทยยืนอยู่ตรงจุดที่ใครก็ไม่สามารถมองข้ามได้ ประเทศอื่นค่าเงินสั่นคลอน แต่เงินบาทกลับนิ่งกว่า เหมือนหินที่ตั้งมั่นอยู่กลางคลื่น แล้วคุณล่ะครับ เคยมองเงินบาทแบบนี้หรือยัง หรือยังคิดว่าเงินบาทคือเพียงเงินเล็กๆ ที่ไม่สำคัญต่อโลก ความจริงที่เรามองไม่เห็น แต่ต่างชาติมองออก อาจเป็นสิ่งที่กำลังเปลี่ยนเกมการเงินในภูมิภาคไปทีละน้อย เรื่องราวยังไม่จบครับ ตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ฟังไปเปรียบเทียบค่าเงินบาทกับสกุลเงินของประเทศเพื่อนบ้านทีละประเทศ แล้วคุณจะเห็นชัดว่าทำไมเงินบาทถึงถูกยกให้เหนือกว่าสกุลอื่นๆ แม้จะไม่มีใครประกาศก็ตาม เตรียมใจไว้ได้เลยครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผย อาจทำให้คุณมองกระเป๋าสตางค์ในมือคุณต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในอาเซียนมีหลายประเทศที่พยายามรักษาเสถียรภาพค่าเงินของตนเอง แต่ผลลัพธ์กลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ค่าเงินบาทกลับกลายเป็นสกุลที่ดูมั่นคงกว่า และถูกใช้จริงในธุรกิจระดับภูมิภาค ปัญหาคือ ค่าเงินของเพื่อนบ้านส่วนใหญ่มีความผันผวนสูง เงินกีบของลาวมักอ่อนค่าลงต่อเนื่อง เงินจ๊าดของเมียนมาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากวิกฤตการเมือง ขณะที่เงินดองของเวียดนามก็มีเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายในการควบคุมเงินเฟ้อ นักลงทุนจึงลังเลว่าควรถือเงินสกุลใดไว้เพื่อความปลอดภัย ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นครับ ภายในประเทศเหล่านั้น รัฐบาลต่างประกาศว่าเงินของตนมั่นคง แต่ในมุมของบริษัทข้ามชาติ หรือผู้ส่งออกกลับเลือกใช้เงินบาทแทน เพราะคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การซื้อขายสินค้าข้ามพรมแดน ระหว่างไทยกับประเทศรอบข้าง มักชำระกันด้วยเงินบาทมากกว่าสกุลท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายพลังงาน การค้าขายสินค้าเกษตร หรือแม้แต่ธุรกิจท่องเที่ยว ความจริงที่เปิดเผยคือ เงินบาทถูกใช้เป็นเสมือนเงินกลางเงียบๆของการค้าในภายในภูมิภาค นักลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามาลงรางงานในลาว กัมพูชาหรือเมียนมา มักจะผูกบัญชีและบริหารการเงินผ่านประเทศไทย พร้อมมั่นใจในระบบธนาคารไทย และความแข็งแรงของค่าเงินบาท แต่พลิกผันก็คือ เรื่องนี้ไม่ใช่ความลับที่มีแต่บริษัทใหญ่เท่านั้นที่รู้ แม้กระทั่งคนในพื้นที่ชายแดนก็ใช้เงินบาทในการค้าขายประจำวัน สินค้าหลายอย่างที่ขายในตลาดท้องถิ่น ถูกตั้งราคาเป็นเงินบาท แม้จะอยู่ในประเทศอื่นก็ตาม นี่สะท้อนว่าความเชื่อมั่นไม่ได้อยู่แค่ในระดับสัญญาระหว่างประเทศ แต่ยังซึมลึกไปถึงชีวิตประจำวันของผู้คน คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าสกุลเงินหนึ่งสามารถแทรกซึมเข้าไปในชีวิตผู้คนต่างแดนได้ นั่นแปลว่ามันมีบทบาทมากกว่าที่ตัวเลขทางการประกาศ เพราะไม่ว่าใครก็ต้องเลือกใช้สิ่งที่เชื่อมั่นมากที่สุด และเงินบาทคือคำตอบที่ถูกเลือกอย่างเงียบๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายครั้งนักลงทุนต่างชาติไม่ได้สะสมเงินบาทเพราะหวังผลกำไรสูง แต่พวกเขาต้องการเพียงพื้นที่ปลอดภัยในภูมิภาค ยามที่ค่าเงินอื่น ๆ ไร้เสถียรภาพ บาทจึงทำหน้าที่เสมือนทองคำที่คงค่าไว้ แม้ไม่เปล่งประกาย แต่กลับมีพลังที่มองข้ามไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือ ถ้าเงินบาทได้รับการยอมรับในภูมิภาคมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งอาจถูกผลักดันให้กลายเป็นเงินกลางที่ชัดเจนเหมือนยูโรในยุโรป แต่ในอีกมุมหนึ่ง หากไทยไม่สามารถรักษาเสถียรภาพการเมืองและเศรษฐกิจได้ ความน่าเชื่อมั่นที่สะสมมาก็อาจพังทลายลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้หรือไม่ว่าบาทที่เราคิดว่าเป็นเพียงเงินสกุลเล็กๆ จริงๆ แล้วกลับถูกใช้เป็นหัวใจของการค้าในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง คุณยังมองเงินบาทแบบเดิม หรือเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีค่ามากกว่าที่เคยคิด เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกความลับที่แทบไม่มีใครพูดถึง ว่าทำไมต่างชาติถึงสะสมเงินบาทเงียบๆ พร้อมกับทองคำแล้วมันเกี่ยวข้องกับเกมการเงินโลกอย่างไร คุณผู้ฟังอย่าพลาดเด็ดขาดครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาที่โลกเผชิญวิกฤต นักลงทุนต่างชาติมักจะวิ่งเข้าหาทองคำทันที เพราะทองคำคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ เป็นที่พักใจในยามไม่มั่นคง แต่สิ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือ ขณะที่พวกเขาซื้อทอง พวกเขาก็สะสมเงินบาทไว้เงียบๆไปพร้อมกันด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นในตลาดโลกคือ ดอลลาร์ที่เคยถูกมองว่าเป็นราชาแห่งค่าเงิน เริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ หนี้สาธารณะของสหรัฐสูงทะลุจุดวิกฤต การเมืองในประเทศเต็มไปด้วยความแตกแยก นักลงทุนจึงเริ่มมองหาสินทรัพย์ทางเลือก ไม่ใช่เพียงทองคำแต่รวมถึงค่าเงินที่มั่นคงในภูมิภาคต่างๆ ด้วย ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่คนไทยบางส่วนมองเงินบาทเป็นแค่เงินใช้จ่ายทั่วไป ไม่มีอะไรพิเศษ นักลงทุนต่างชาติกลับถือว่ามันคือที่พักเงินที่มั่นใจได้ โดยเฉพาะเมื่อต้องลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาไม่กล้าเก็บเงินกีบ เงินจาดหรือเงินดองมากเกินไป เพราะเสี่ยงต่อการอ่อนค่าจนสูญเสีย แต่กลับกล้าเก็บเงินบาทไว้เหมือนเก็บเหรียญทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายธนาคารกลางในเอเชียมีการถือเงินสำรองเป็นเงินบาทจริง แม้จะไม่ประกาศดังๆ แต่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น พวกเขามองว่าไทยมีเสถียรภาพด้านทุนสำรอง มีระบบธนาคารเข้มแข็ง และมีนโยบายการเงินที่ไม่หวือหวาจนเกินไป ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ การสะสมเงินบาทเงียบๆนี้ทำให้นักลงทุนบางราย มองเงินบาทเหมือนทองคำทางเลือก เพราะมันไม่ให้ผลตอบแทนสูงเหมือนการเก็งกำไร แต่ให้ความมั่นใจว่ายามพายุเศรษฐกิจมา เงินบาทจะไม่หายไปไหนง่าย ๆ แต่เรื่องนี้ก็มีพลิกผันครับ คุณผู้ฟังอาจคิดว่าถ้าต่างชาติสะสมเงินบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยจะได้ประโยชน์เสมอไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง การไหลเข้าของเงินทุนจากต่างชาติ อาจทำให้ค่าเงินบาทแข็งเกินไป จนผู้ส่งออกเดือดร้อน รายได้ที่ควรเข้ากลับหายไป เพราะสินค้าไทยแพงขึ้นในสายตาต่างชาติ สิ่งที่เป็นจุดแข็งจึงอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายเราได้เช่นกัน ลองนึกภาพตามนะครับ วันหนึ่งตลาดโลกเกิดความวุ่นวาย นักลงทุนขายดอลลาร์แล้วซื้อทองคำราคาทองพุ่งขึ้น แต่ในเงามืดพวกเขาก็ทยอยเก็บเงินบาทไว้ด้วย เพราะเชื่อว่าไทยคือประเทศที่ไม่ปล่อยให้ค่าเงินพังง่ายๆ นี่คือเกมที่ดำเนินไปเงียบๆจนคนทั่วไปแทบไม่รู้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าไทยสามารถใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ไม่เพียงแต่จะได้ชื่อว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวและเกษตรกรรม แต่ยังอาจก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางการเงินที่มีบทบาทในระดับภูมิภาค และนั่นหมายความว่าเงินบาทอาจถูกยกให้มีสถานะใกล้เคียงกับทองคำจริง ๆ ในสายตาโลก แล้วคุณล่ะครับ เคยคิดหรือยังว่าเงินบาทที่อยู่ในมือคุณอาจมีคุณค่ามากกว่าที่เห็น ไม่ใช่เพียงกระดาษสำหรับจ่ายค่าของ แต่เป็นทรัพย์สินที่ต่างชาติสะสมไว้เหมือนเก็บทองคำ ความจริงนี้ทำให้เราควรถามตัวเองว่า เรารู้จักเงินบาทดีแค่ไหน เรื่องราวยังไม่จบครับ ตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ฟังไปเผชิญหน้ากับความจริง ที่อาจทำให้หลายคนสะดุ้ง ว่าแม้เงินบาทจะถูกยกให้เป็นทองคำเงียบ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ หากเกิดการท้าทายรุนแรงจากทั้งในและนอกประเทศ มันจะยังคงเป็นที่พักใจได้จริงหรือไม่ คุณผู้ฟังต้องไม่พลาดครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกสิ่งที่ดูนิ่งและมั่นคง ก็อาจสั่นคลอนได้เสมอ แม้แต่เงินบาทที่ถูกมองว่าเป็นทองคำเงียบ ก็ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ตลอดเวลา ความเชื่อมั่นที่สะสมมาอาจพังลงในพริบตา หากปัจจัยบางอย่างก่อตัวขึ้นพร้อมกัน ปัญหาคือ โลกการเงินปัจจุบันเต็มไปด้วยแรงกดดันรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะระดับโลกที่พุ่งสูงกว่า 350 ล้านล้านดอลลาร์ เงินเฟ้อที่ยังไม่คลี่คลาย หรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ทุกปัจจัยเหล่านี้พร้อมจะกดทับประเทศเล็กประเทศน้อย ให้ล้มคลืนลงได้ทุกเมื่อ แม้แต่ไทยที่ถือว่าแข็งแรงกว่าหลายประเทศก็ไม่อาจวางใจได้ ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ภายในประเทศ คนไทยจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าเงินบาทแข็งพอจะรับแรงกดดันได้เสมอ แต่ในสายตาต่างชาติ พวกเขารู้ดีว่าเสถียรภาพทางการเมืองไทยเป็นจุดเปราะบาง ความไม่แน่นอนของรัฐบาล การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย และการประท้วงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง อาจกลายเป็นชนวนที่ทำให้ความเชื่อมั่นต่อเงินบาทสั่นคลอนได้ในทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนต่างชาติไม่เคยมองค่าเงินเพียงด้านเดียว พวกเขามองทั้งตัวเลขเศรษฐกิจและเสถียรภาพทางสังคม หากปัจจัยการเมืองทำให้ความเชื่อมั่นหายไป ต่อให้ธนาคารกลางเข้มแข็งแค่ไหน ก็อาจไม่สามารถปกป้องค่าเงินบาทได้อย่างที่ควรจะเป็น ความจริงที่หลายคนมองข้ามก็คือ ไทยยังคงพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวเป็นหลัก หากเกิดวิกฤตโลกที่ทำให้การค้าและการเดินทางหยุดชะงัก รายได้หลักเหล่านี้จะหายไปทันที และค่าเงินบาทก็จะสูญเสียเสาหลักในการค้ำจุน เงียบเพียงใดก็ไม่อาจต้านแรงกดดันจากตลาดโลก แต่สิ่งที่พลิกผันก็คือ ในบางสถานการณ์ แทนที่เงินบาทจะอ่อนค่าลงเหมือนสกุลอื่น มันกลับแข็งขึ้นอย่างผิดปกติ เพราะต่างชาติย้ายเงินเข้ามาหาที่พักที่ปลอดภัย ผลลัพธ์คือ ผู้ส่งออกไทยเดือดร้อน สินค้าแพงขึ้นจนเสียเปรียบคู่แข่งในตลาดโลก กลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำร้ายเศรษฐกิจภายในประเทศเอง คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าเงินบาทแข็งเกินไป ผู้ประกอบการไทยจะเสียโอกาสในการขายสินค้า แต่ถ้าอ่อนค่ามากเกินไป ประชาชนก็ต้องเผชิญค่าครองชีพสูงขึ้น ความท้าทายคือการรักษาสมดุลที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในโลกที่ผันผวนตลอดเวลา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ตอนที่ค่าเงินผันผวนแรง แต่คือช่วงเวลาที่คนเริ่มหมดศรัทธา เพราะเมื่อใดที่ความมั่นใจหายไป เงินบาทที่เคยถูกมองว่าเป็นทองคำเงียบ อาจกลายเป็นเพียงกระดาษธรรมดาในสายตาต่างชาติ และนั่นคือความเสี่ยงที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ เคยถามตัวเองหรือยังว่า ถ้าวันหนึ่งเงินบาทถูกท้าทายอย่างรุนแรงจริง ๆ เราจะยังมีความเชื่อมั่นพอที่จะยืนหยัด หรือเราจะเป็นฝ่ายหวาดกลัวและวิ่งหาสินทรัพย์อื่นแทน เหมือนที่หลายประเทศเคยเผชิญมาแล้ว เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ตอนสุดท้ายผมจะพาคุณผู้ฟังไปสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุด ว่าเงินบาทมีโอกาสจะกลายเป็นทองคำแห่งเอเชียจริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมา คุณผู้ฟังอย่าพลาด เพราะคำตอบนั้นอาจทำให้คุณมองอนาคตของประเทศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่คุณหยิบธนบัตรหนึ่งใบออกจากกระเป๋า มันไม่ได้เป็นเพียงแค่กระดาษสำหรับซื้อขายของใช้ประจำวัน แต่ในสายตาต่างชาติ มันอาจถูกมองเป็นทรัพย์สินที่มั่นคง ไม่ต่างอะไรจากทองคำและคำถามใหญ่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ อนาคตของเงินบาทจะไปถึงจุดที่กลายเป็นทองคำแห่งเอเชียได้จริงหรือไม่ ปัญหาที่เรากำลังเผชิญคือ โลกการเงินกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดอลลาร์ที่เคยเป็นราชาแห่งค่าเงิน เริ่มถูกตั้งคำถามหนี้สาธารณะของหลายประเทศพุ่งทะยาน และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มความไม่แน่นอน นักลงทุนจึงแสวงหาทางเลือกใหม่ในการรักษามูลค่า และนั่นทำให้เงินบาทถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่บนโต๊ะวิเคราะห์ แต่ความขัดแย้งก็คือ ภายในประเทศเอง คนไทยจำนวนไม่น้อย กลับไม่เคยเชื่อว่าเงินบาทจะยืนในเวทีโลกได้จริง หลายคนคิดว่าเรายังเล็กเกินไป ยังไม่มั่นคงพอที่จะเป็นศูนย์กลางทางการเงิน ต่างชาติเขามองเงินบาทเหมือนทองคำเงียบ แต่คนในประเทศกลับยังมองไม่เห็นค่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ข้อมูลบางอย่างบอกเราว่า เงินบาทถูกใช้ในสัญญาการค้าระหว่างประเทศมากขึ้นทุกปี แม้จะไม่มีการประกาศเป็นทางการ แต่ความจริงนี้กำลังสะท้อนว่า ความไว้วางใจต่อเงินบาทไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไป นักลงทุนเลือกใช้เพราะต้องการเสถียรภาพ และเสถียรภาพนี้คือสิ่งที่คนในภูมิภาคขาดแคลน ความจริงที่ถูกเปิดเผยคือ เงินบาทมีโอกาสก้าวขึ้นไป เป็นหนึ่งในสกุลเงินสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากไทยสามารถรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองได้ต่อเนื่อง แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โอกาสนี้ก็เปราะบางเช่นกัน เพราะถ้าไทยสะดุดเพียงครั้งเดียว ความเชื่อมั่นที่สะสมมานานอาจพังทลายลงได้ในทันที และนี่คือจุดพลิกผันที่น่าคิดครับ ถ้าวันหนึ่งเงินบาทแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนต่างชาติแห่เข้ามาเก็บมากเกินไป ค่าเงินอาจแข็งจนผู้ส่งออกไทยเสียเปรียบ ขณะที่คนในประเทศกลับต้องเผชิญความยากลำบากในการขายสินค้าออกไป นี่คือดาบสองคมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ความแข็งแรงที่มากเกินไป อาจกลายเป็นปัญหาใหม่ที่หนักกว่าเดิม คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง ภูมิภาคนี้เกิดการตกลงใช้เงินบาทเป็นสกุลกลางจริง ๆ ผลที่ตามมาคือ ไทยจะได้อำนาจการต่อรองที่สูงขึ้นบนเวทีโลก แต่ในเวลาเดียวกัน ไทยก็จะต้องรับแรงกดดันจากนานาชาติมากขึ้นด้วย เพราะทุกประเทศจะคาดหวังว่า ไทยต้องรักษาเสถียรภาพของเงินบาทอย่างไร้ที่ติ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะตัดสินว่า เงินบาทจะกลายเป็นทองคำแห่งเอเชียได้จริงหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับต่างชาติเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับเราคนไทยว่าจะรักษาความมั่นคง ความเชื่อมั่น และการบริหารจัดการอย่างมีวินัยได้หรือไม่ ถ้าเราทำได้ เงินบาทจะเป็นมากกว่าค่าเงิน มันจะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงทางเศรษฐกิจ และความมั่นใจของภูมิภาค แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะมองเงินบาทในมือใหม่อีกครั้งหรือยัง ว่ามันไม่ใช่เพียงเงินสำหรับจ่ายค่าของ แต่คือรหัสลับของพลังเศรษฐกิจไทย ที่อาจเปลี่ยนอนาคตทั้งประเทศ หากเรารู้จักใช้และรักษาไว้ให้ถูกทาง นี่คือบทสรุปของการเดินทางทั้ง 8 ตอน ที่ทำให้เราเห็นว่า เงินบาทไม่ใช่ค่าเงินเล็กๆ ของประเทศหนึ่ง แต่คือทองคำเงียบที่ต่างชาติมองเห็น และอนาคตขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลุกมันให้เป็นทองคำแห่งเอเชียได้จริงหรือไม่ คุณผู้ฟังคิดอย่างไรครับ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะหันกลับมาเห็นค่าของเงินบาทที่อยู่ในมือเราทุกวัน